สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า วันนี้ผมมีปัญหาจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังสักเล็กน้อยนะครับ พอดีว่าผมได้รับเงินจากรัฐบาลจำนวน 10,000 บาทแล้วครับ แล้วก็จะนำเงินจำนวน 10,000 บาทไปซื้อรถจักรยานคันใหม่แทนคันเก่าครับ ราคาอยู่ที่ 4,800 ครับ แต่ผมเจอปัญหาใหม่โดยไม่ได้ตั้งใจครับ ปัญหานั้นก็คือว่าผมทำเงินหายโดยไม่ทราบสาเหตุ เป็นจำนวนเงิน 6,000 บาทครับ ตอนนี้แก้ปัญหาไม่ตกครับ ตังค์ทั้งหมดจาก 10,000 บาท ผมเหลือตังค์ติดตัวอยู่ตอนนี้ 2,000 บาทครับขอแจ้งอีกเรื่องให้เพื่อนๆได้ทราบด้วยนะครับ วันก่อนที่ผมได้ลงคลิปไปว่า นายอุสมานอ้อโร เจ้าของบัตรประชาชนที่อยู่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับ ให้มารับบัตรคืน ตอนนี้ผมได้เอาบัตรประชาชนนั้นไปโยนใส่ตู้ไปรษณีย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมคิดว่าถ้าไปรษณีย์ส่งไปถึงก็คงจะดีนะครับ แล้วก็ฝากถึงคนที่รู้จักนายอุสมานอ้อโรด้วยนะครับว่าเจ้าของช่องร้องเองแต่งเองจ้าเป็นคนส่งเอกสารตัวนี้ไปให้นะครับ ก็คือบัตรประชาชนของท่านครับ ผมก็คงจะพูดอะไรได้ไม่มากตอนนี้นะ อารมณ์ยังค้างอยู่ครับทำเงินหล่นหายไป 6,000 บาทครับ ตอนนี้ตังค์เหลืออยู่ 2,000 ไม่พอซื้อจักรยานคันใหม่ครับ คงต้องเก็บเงินต่อไปครับ ก็วิดีโอนี้มาคุยกันประมาณนี้เนาะ ภาพไม่ชัดเจนยังไงก็ต้องกราบขออภัยนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะหาวิธีแก้ปัญหาในอนาคตเอานะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบช่อง YouTube ช่องนี้นะครับสำหรับคนใหม่ที่ผ่านเข้ามาเจอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า ท้ายวิดีโอนี้ขออนุญาตบอกหมายเลขบัญชีธนาคารเหมือนเดิมนะครับ ชื่อธนาคารครับ ทหารไทยธนชาตสาขาใหญ่ ชื่อธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาใหญ่ เลขที่บัญชี ชื่อบัญชีก่อนดีกว่า ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี เลขที่บัญชี 3162628 972 3162628972 บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นครับที่เพื่อนๆจะช่วยเหลือกันในอนาคตครับ โอเคครับ ยาวมาก็3 นาทีกว่าแล้วนะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน ตอนนี้เจ้าของช่องเกิดอาการเซ็งครับ ทำอะไรไม่ได้ครับต้องทำใจครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันผมไม่อยากยาวแล้ว พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมด้วยนะครับฝากบอกนายอุสมานโอโรด้วยว่าบัตรประชาชนของท่านผมได้หย่อนลงไปในตู้ไปรษณีย์แล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปเช็คด้วยนะครับว่าบัตรประชาชนไปถึงบ้านท่านหรือยังนะครับ โอเคนะ เฮ้ยเศร้าครับ ตกลงผมก็ไม่ได้จักรยานใหม่ ตังก็ยังขาดอยู่ 2,800 ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะหาต่อเองครับ มีอะไรเดี๋ยวมาคุยกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ